คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง ไม่แนะนำให้เล่นตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันอีกเช่นเคยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอ้ชายคัมแบ็คของเรากันอีกเหมือนเดิมคุณผู้ชม วันนี้เรามาอยู่ในเกมสาวถ้ำซาเบ้นะครับผมนะหรือสาวถ้ำหรือ Treasures of Aztec หรือสาวถ้ำนั่นแหละคุณผู้ชมคนคนเรียกกัน แล้วก็เรามาในทุนหนึ่งร้อยบาทคุณผู้ชมก็ทุนน้อยกันอีกแล้ว วันนี้เราจะหลังจากเราแหกเกมหมาไปเมื่อวานกับช่องของเราช่องที่สองนี้คุณผู้ชม ก็ let's go กันเลยดีกว่าขออนุญาตเริ่มที่ bet หนึ่งบาทนะครับผมที่สามสิบหมุนกันก่อนเลยคุณผู้ชมใส่โบเข้าไปด้วย พอกลับมาย้ำล้างแค้นกันหน่อยคุณผู้ชม เอาหน่อยลูกรักสวยๆปึ๊บก็รับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงนะครับผมไม่แนะนำให้เล่นตามสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องไอ้ชายคัมแบ็คไว้ด้วยคุณผู้ชมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมแล้วก็อย่าลืมให้กดติดตามช่องไอ้ชายคัมแบ็คไอ้ชายคัมแบ็คนี่ช่องนี้คือช่องสองนะคุณผู้ชมนะก็แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องไอ้ชายคัมแบ็คสามด้วยนะครับ กดทุกช่องคุณผู้ชม เพราะว่าเราจะมีกิจกรรมประกาศหน้าเพจนะครับผมนะกิจกรรมครบ หนึ่งพัน sub นะครับของแต่ละช่อง เออเข้าไปกดติดตามเพจไปด้วยจะได้ไม่พลาดนะจ๊ะเวลามีของมาแจก <laughs> แล้วไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามบาทเปิดมาสวยๆกับ bet หนึ่งบาทเราคุณผู้ชมกับทุน เราวันนี้มันน้อยมันนิดเหลือเกิน แต่รอดเดี๋ยวจะล่วงคุณผู้ชมวันนี้เรามาลุ้นกันเขียวมาสวยๆกับเคลูกรักสาวถ้ำซัมเบ้ขอยัดชิมวันนี้ ลุย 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 ลุยว่าสะบัดแดกกูยาวๆเอาขาประจำเอาเจ้าเก่าเจ้าเดิมทำเหมือนเดิมแดกเหมือนเดิม เอากูอา ได้ รู้มือ คือรู้มือเลยอ่ะคุณผู้ชม ถึงว่าเขาบอกว่าสาวนาเกลือเนาะ โอ้ยังมีเขียวอยู่เอาดิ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  โอเคสิบหกบาท จะดูดไปเยอะเลยนะเมื่อกี้อ้าวแล้วฟรีเกม ฟรีเกมมาคุณผู้ชมเอาแล้วมาก็ชิมถ้ามาแล้วก็ชิมเลย ปั๊บมาสวยๆม่วงโอ้โหแล้วเป็นทองแล้วเขียวออกเป็นม่วง โอ้โหแล้วพวกให้เอ เสียจะเชื่อ โอ้โห ดูแถวสองคุณผู้ชม โอ้ให้มาอย่างนี้แล้วมันไปยังไงอะ <laughs> ดูแถวสองเลยเมื่อกี้โฟกัสเพื่อนโฟกัสเป็นเคเป็นเคโอ้มึงเหลี่ยมว่ะ เหลี่ยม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  ผู้ชมเหลี่ยมมากเค็มเค็มเค็มปีอะ สาวนาเกลือของแท้ เท่าไหร่ก็เท่าไหร่ก็โอเคแหละคุณผู้ชมเพราะว่ามันเข้ามาฟรีอะไม่ได้ซื้อ ถ้าซื้อนี่โอ้โหคงแบบ รอยยิ้มที่หายไปอีกรอบอะ <laughs> ถ้าใครไม่รู้เรื่องนะคุณผู้ชมได้เข้ามาดูคลิปใหม่นะก็คุณผู้ชมเข้าไปดูช่องช่องหนึ่งแล้วก็ช่องสองของคลิปเมื่อวานนะคุณผู้ชมนะช่องสองก็คือช่องนี้แหละอุ้ยเข้าฟรีแบบต่อเนื่องเหรอเอาดิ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  สำหรับใครที่ยังไม่ดูนะครับผมนะเข้าไปดูได้คุณผู้ชมรอยยิ้มที่หายไป <laughs> คลิปเมื่อวานก็กิเลสนะช่องหนึ่งช่องนี้ก็นี่แหละสล็อตหมา <laughs> หมาป่าเปียฟูเปียฟู เดี๋ยวไปหาเล่นนะคุณผู้ชม <laughs> คำเดียวเลย เจมาเอาขอเขียวเจ้าสอง โอ้ยแล้วมีไว้ได้อยู่แล้วเป็นไว้ต่อขอสิบ งามงามแล้วได้คิวไปด้วย อุ้ยแล้วน้ำเงินมาสวยๆเอาแล้วข้างในก็อุ้ยก็สุดเหมือนกันนะนี่โอเคถือว่ามาให้แก้มือ คือคือรอบแรกไม่จ่ายไงคุณผู้ชม ก็เข้าใจดีไง รักษาถ้ำมันก็คือลูกรักของแอดนั่นเองคุณผู้ชม โอ้ลูกรัก โอ้ยอย่าทำป้าป๋าอย่างงี้โอ้ เขียวอย่างเยอะแต่ไม่ออก ปั๊บ ปั๊บไปกันต่อที่ข้างนอกก็ผมนะ สวยสวยสวย ปั๊บงามแล้วไหลไหลที่เอไหมโอ้ไม่ไหลกูถามจริง ตัวโคตรถูกแต่ก็ยังไม่ไหลไปกันต่อคุณผู้ชมไป <laughs> ก็ขออภัยในคำไม่สุภาพด้วยนะคุณผู้ชมนะอารมณ์เกมนะครับผมนะก็มีหัวร้อนกันบ้างเออขำๆไปคุณผู้ชมอย่าไปซีเรียสนะครับผมแต่ให้แอดซีเรียสคนเดียวพอเพื่อนลุยอุ้ยเจมาเต็มหน้าหนึ่งดอกคุณผู้ชมแล้ว ยังไหลอยู่ โอเคแถวแรกมางามงามลูกรักแล้วจ่ายน้ำเงินไหมจ่ายน้ำเงินไหมโอ้คุณผู้ชมไม่มีน้ำเงินแถวแรก ร้านมาสามร้อยโอเคถือว่าเปิดได้เฟี้ยว ถือว่าเปิดได้เฟี้ยวลูกรัก ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมนะคอมเมนต์เข้ามาได้คุณผู้ชมแต่แอดไปตอบนะครับผมแอดตอบเองเองทุกเมนต์เลยนะคุณผู้ชมนะ ไม่มีแอดมินนะจ๊ะอืมสโรสโรเอ้ยแล้วเคออกสวยๆงามๆแล้วน้ำเงินไหมแถวแรกเพื่อนขอชิมขอชิมแล้วขอญาตเลยขอญาตทุนน้อยร้อยเปอร์เลยวันนี้ โอเคโอเคถือว่าเปิดมาสวยคุณผู้ชมพอได้มีทุน bet หนักกับเขาบ้างลูกรัก ปึ๊บ ปึ๊บเอาสวยๆไปเอาเอาเอายังไง เอามีเจเป็นม่วงเป็นม่วงเอาแล้วเป็น A แล้ว A มาแล้วม่วงออกเต็มหน้าหนึ่งดอกคุณผู้ชมดอกนี้แน่นแน่นไปอีกหนึ่งดอกโอ้โหคุณผู้ชมเฟี้ยวมาก เฟี้ยวมากเฟี้ยวมากเฟี้ยวมากสวยมากสวยมาก สวยมาก โอ้โหดอกนี้ลั่นไปที่ สามร้อยสามสิบสองบาท let's go <laughs> โอ้โหม่วงเต็มหน้าหนึ่งดอกเพื่อน เดือดจัดเดือดจัด โอ้เข้ม เข้มอย่างกับยาสีฟัน <laughs> ไปกันได้โอ้ย แล้วแบบว่าจ่ายมาหนักๆแล้วก็เป็นรอยยิ้มที่หายไปนะเพื่อนนะ อุ้ยขอไหลเอแถวแรก อู้ไม่ไหลลูกรัก ปับ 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 ได้หายแวบถ้าไม่ลั่นนะ ทำกันแถวมาทำกันแถวอู้ยแล้วสวยไปครึ่งหน้าหนึ่งดอกผู้ชมแล้วยักษ์แดง ยักษ์แดงแรงฤทธิ์ เร็ว โอเคยังไหลอยู่ขอน้ำเงินแถวแรกอีกหนึ่งดอก เอ้ยถ้าได้อีกหนึ่งดอกแล้วผู้ชม คอมโบคอมจอยคอมโบคอมจอยไหลไปอีกสามร้อยคุณผู้ชมเฟี้ยวมาก ไปเหมือนโกหกแต่ก็ลั่นมาหนึ่งพันหก ขาดจริง Let's go ไปกันต่อ <laughs> ปึ๊บสวยๆ แล้ว โอเค ยังไงไปต่อ โอ้สวยมาก เกมไหนไม่รักแต่สาวถ้ำรักแอดเสมอแล้วม่วงอีกไหมม่วงอีกหนึ่งดอกผู้ชมวันนี้ม่วงมาดี โอ้โห สุดจัดลูกรัก ม่วงตัวร้ายวันนี้ม่วงตัวร้าย นัดไปที่ สิบแปดบาทพอได้ยิ้มแห้ง <laughs> ดุย กูจะเบ็ดสามบาทนะคุณผู้ชมนะถ้ามันไหลนะแบบสุดจัดเลยนะ เคแถวแรกมาเพื่อนเคแถวแรก อ๋อแล้ว free game เงียบไปเลย scatter หายไปเลยอ่ะ อ้าวแล้วเขียวเขียวตัวร้ายเหมือนกันว่ะน้อยหน้าม่วงไม่ได้ อะไรก็ได้มาเลยเพื่อนขอให้มันแตกเถอะวะขอให้มันไหลเถอะวะ เขียวแถวสองอู้ยจ่ายมาจริงแล้วจ่ายมาจริงแล้วไหลไหม เออ อย่าเชื่อ ปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ โอเค scatter มาแค่สามตัวคุณผู้ชมเมื่อกี้ หลุนด้วยดิ หลุนด้วยดิ แล้วเจออกสวยๆแล้วเคแถวสามมาเลยมาเลย come back come back โอ้ย ยังไงวะ ปึ๊บ แล้วเจออกแล้วเป็นวายดอกนี้แน่นๆอีกหนึ่งดอกคุณผู้ชมที่เขียวกับติบแล้วเป็นวายต่อแล้วเอไหลไหลลื่นไหลลื่นแล้วไหลลื่นไหมไหลลื่นอยู่แล้วไปต่อไหม โอ้โหมึงจ่ายดูดูแถวแรกมันจ่ายเคมาทุกตัว คือแบบ สกัดสกัดดาวรุ่งจัด คือแบบไม่ให้เกิดอ่ะ คือกดอ่ะคือกดเด็กอ่ะเพื่อน <laughs> ไม่เป็นไรคุณผู้ชมไปกันต่อเรา เฟียวเฟียวไป เฟียวเฟียวไป อ๋อ ถามจริง ปึ๊บ ปึ๊บสิบมาสวยๆแล้ว แล้ว โอ้ยออกที่เคแล้วเป็นไวต่อลำงามแล้วไหลไหม ไหลที่เคต่อ โอเคน้ำเงินออกสวยๆแล้วแถวเจแถวสองอืม ร้อยยี่สิบเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ดคุณผู้ชม โอเคโอเคมาก ปั๊บปั๊บ อืมจากชมพูอีกหนึ่งดอกแล้วน้ำเงินแถวแรกเพื่อน ผู้สิบออกขอน้ำเงินแถวแรก อู้ ขอลูกรัก ป๊าป๊าขอแล้วกัน แล้ว ไหลอยู่ที่เค ขอยัดเก๊ก ขอยัดเก๊กเลย คือรู้มืออะสาวถ้ำอะคือรู้มือจัด โอ้ย อะไรวะนะเมื่อกี้ม่วงม่วงม่วงกับอะไรวะนะน้ำเงินเหรออุ้ยเร็วจัดคุณผู้ชม เอ้ยมันคืออะไรอ่ะ <laughs> โอเคแต่ก็เอาอ่ะคุณผู้ชมอะไรก็ได้เลยวะ เป็นเค เอออ๋อแล้วเขียวออกแล้ว เคมาสวยๆไหลลื่นไหลลื่น ไม่ไหลลื่นนะ เขียวโอเคแล้วเป็นวายต่องามๆงามๆเลยลูกรักเคออกแน่ๆตอนนี้หมูแถวแรกออกหมดเพราะมีวายมาเชื่อมแถวสามแล้วยังเออยังไม่ไหล จะลั่นมาไหลอยู่นะเมื่อกี้แต่มันยังไม่ไหล โอ้ เคมาสวยสวยลูกรักไปกันต่อโอเคเลตโก้แล้วเคอีกไหม หมูยังมีสิบแล้วเคอีกไหม อีกสองร้อย <laughs> สวยมากสวยมาก สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับผมก็ฝากกดไลค์กด sub ให้กันด้วยนะคุณผู้ชมทักไอ้ชายคัมแบ็คไอ้ชายคัมแบ็คสองแล้วก็ไอ้ชายคัมแบ็คสามนะครับผมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะลงคลิปต่อเนื่องทุกวันเลยนะครับผมนะช่องหนึ่งลงเสร็จปุ๊บจบปั๊บช่องสอง on ต่อช่องสองลงปุ๊บจบปั๊บช่องสาม on ต่อแบบต่อเนื่องคุณผู้ชมไปรับชมกันยาวๆเลยครับผมนะ ดูเพลินๆเพื่อน ครับ ไวเหมือนโกหก ไปกันต่อไปกันต่อเพื่อน จะจบเลยหรือเปล่าจะจบเลยหรือเปล่าลูกรักจะจบเลยไหม จะจบเลยไหมกับทุนน้อยเราวันนี้ อุ้ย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 ส่งมาส่งมาขอเขียว แต่ฟรีเกมพวกเล่นเงียบไปเลยว่ะคุณผู้ชม <laughs> พวกเล่นฟรีเกมเงียบไปเลยว่ะ เฮ้ย ไหล เออไม่ไหล ถามจริง โอ้เขียวมาสวยๆลูกรัก โอเครันมาเก้าสิบ ปั๊บ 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 โอเคเอาเอาเอาเริ่มหน่วงเริ่มหน่วงเฮ้ยเริ่มหน่วงเอาเอามาแน่คุณผู้ชมถ้าหน่วงอย่างนี้ มาแน่แล้ว เขย่าเขย่าหนึ่งทีเขย่าหนึ่งที <laughs> อะไรของมันวะคุณผู้ชมเฮ้ยตั้มมึงเออ เจมาสวยๆแล้วเป็นวายเพื่อนลูก ไปที่เขียวสวยแล้วเคออกไปด้วยแล้ว เจ็ดสิบเจ็ดคอมโบคอมจอย โอ้แต่ผลประกอบการแย่นะคุณผู้ชม bet สิบนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไหลไหมไหล แล้ว โอ้โห โอ้โห ปั๊บ หรืออะไร หรืออะไร ขออนุญาตคุณผู้ชม bet สามสิบนะ ไปกันต่อไปสามสิบหมุน ได้แล้วเลิกคุณผู้ชมมาลุ้นกันว่าจะจบที่ไม้นี้เลยหรือเปล่า วันนี้ เขียวมาสวยๆเพื่อนแล้ว bet สามสิบ ที่จริงแอดพอใจแล้วนะคุณผู้ชมนะ หัวทุนหลักร้อยเพื่อนบวกมาแค่นี้ก็สวยแล้ว อย่าไปอย่าไปหวังเยอะเพื่อนไปก็มีแต่แหกกับแหกไปต่อดูดิเอา bet สามสิบแล้วนี่เอาเอาดูสิเอา มันจ่ายแต่ bet น้อยไม่อย่างนั้นก็เล่นเล่น bet เยอะไปแล้วเพื่อน <laughs> แล้ว สวยๆ อุ้ยขอเลยอุ้ยคอมโบคอมจอย เอาแล้วสิบห้าหมุนสุดท้ายครึ่งทางแล้วนะเพื่อน ถ้าจ่ายอย่างนี้นี่แย่นะเพื่อน bet สามสิบนี่ ปึ๊บเขียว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 เลยเขียวเขียวเลยโอ้โห เขียวออกแต่ออกไม่สุด ลูกรักสิบหมุนสุดท้าย โอ้โห แย่แล้วคุณผู้ชมโอเคมาเอ้าแล้วเป็นวายดอกนี้อ้าว อ้าวคอมโบคอมจอยไหลลื่นไหม โอ้เพื่อนจ่ายไม่สุดด้วย โอ้มีแต่ตัวแพงแล้วไปไงต่อแล้วเขียวมาไงแล้วไปต่อได้แล้วดอกนี้แล้วมีวายต่อคุณผู้ชมไปกันต่อที่เคแล้วม่วงแถวแรกไหมยังได้ที่เคอยู่แล้วม่วงแถวแรกหรือเปล่า ไม่ได้ไปเข้าแถวสามไปเพื่อน ปึ๊บ ไหล อุ้ยไหลที่น้ำเงินมาที่สวยอีกร้อยหนึ่งแล้วโอเค ยังไงเพื่อน เสียเชื่อปั๊บปั๊บ ไปต่อก็มีแต่แหกกับแหกเพื่อนทรงนี้อ่ะไม่ดีเท่าไหร่นะขออนุญาตขออนุญาตได้แล้วเลิกครับผม <laughs> ขออนุญาตเลยวันนี้แต่ก็สวยคุณผู้ชมสวยแล้วสวยแล้วบวกมาขนาดนี้ ตัดเศษเลยแล้วกันนะ หกร้อยเดี๋ยวไว้กินหนม มเฟี้ยวๆไปคุณผู้ชมวันนี้เราก็บวกมาที่ สี่พันหกร้อย บาทนะครับผมกับหลักร้อยของเราวันนี้ก็เฟี้ยวๆไปคุณผู้ชม ก็รับชมคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมเข้าไปรับชมคลิปไอ้ชายนะครับช่องไอ้ชายคัมแบ็คสามนะครับผมนะกันต่อได้เลยนะครับเพราะว่าจบแล้วก็น่าจะ on ต่อเลยคุณผู้ชมวันนี้นะไม่น่าทิ้งช่วงห่างเหมือนเมื่อวานนะครับผมนะขอรับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงคุณผู้ชมไม่แนะนำให้เล่นตามนะจ๊ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องไอ้ชายคัมแบ็คไว้ด้วยคุณผู้ชมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแอดนะครับผมช่วยกันคนละไลค์คนละ sub คนละแชร์นะจ๊ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะครับผมบ๊ายบาย จ้า